สลด ผัวหลอนยาหาว่าเมียคบชู้มีดฟันหัวเหวี่ยงโดนแท่งปูนนอนร้องครวญครางก่อนตื่นเช้ามาพบว่าเมียสิ้นใจแล้ว เมื่อเวลา 7:30 น.วันที่ 20 ตุลาคม ร้อยตำรวจเอกกรเทพจันทานภาพร รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง ได้รับแจ้งจากนายอดุลอายุ 52 ปีว่าได้ทำร้ายนางสาวสำเนียงอายุ 52 ปีผู้เป็นเมียเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนอนที่บ้าน เบื้องต้นนายอดุลรับสารภาพว่าได้เสพยาเสพติด และอ้างว่าจับได้ว่าเมียคบชู้ และได้ทะเลาะกันในห้องนอนที่บ้านแล้วใช้สันมีดดาบฟันไปที่หัวหนึ่งที และมีเลือดไหลออกมาก่อนบอกเลิกกับเมียแล้ว ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปกับลูกสาววัย 13 ปี จนถึงจังหวัดชัยนาทแล้วน้ำมันรถจักรยานยนต์หมด จะเอาบัตร ATM กดเงินพบว่าไม่มีคาดว่าเมียเก็บไป ประกอบด้วยไม่ได้นำเอกสารรถจักรยานยนต์ติดมาด้วย ซึ่งในตัวมีเงินอยู่ 60 บาท จึงเติมน้ำมันแล้วกลับมาบ้านที่อ่างทอง เมื่อกลับมาบ้านจึงถามนางสาวสำเนียงผู้เป็นเมียว่าเอาบัตร ATM ไว้ไหนพูดกันไม่รู้เรื่อง จึงมีการทำร้ายร่างกายกันอีก และดึงตัวเมียมาทุบตีกันนออกบ้านก่อนเหวี่ยงเมียออกไปแล้ว หัวของเมียไปโดนกับแท่งปูนบ่อโยกแล้วแน่นิ่งไปได้แต่ลืมตา จึงให้ลูกสาวพาแม่เข้าไปในบ้านแล้วนางสาวสำเนียงก็ร้องครวญครางตลอดเวลาตนเองรำคาญ จึงได้ชวนลูกขึ้นไป นอนที่บ้านชั้นบนปล่อยให้นางสาวสำเนียงนอนอยู่ในบ้านชั้นล่างเพียงคนเดียวแล้ว ตอนเช้าลงมาดูพบว่าเมียเสียชีวิตแล้ว จึงไปบอกกับแม่ให้พาเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอ่างทอง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองอ่างทอง ได้พาตัวนายอดุลไปที่บ้านหลังดังกล่าว พบว่าเป็นบ้านสองหลังอยู่ติดกับหลังที่เกิดเหตุ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวภายในห้องพบศพนางสาวอายุ 52 ปีนอนห่มผ้านอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนอนข้างเตียง และได้เก็บหลักฐานที่เป็นมีดดาบที่ทำร้ายเมียไปตรวจสอบ พร้อมให้ชี้จุดถ่ายภาพจุดต่างๆที่ทำร้ายเมีย เบื้องต้นเตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายส่วนศพนางสาวสำเนียง ทางแพทย์ได้เข้าชันสูตรเบื้องต้น พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก่อนนำศพส่งสถาบันนิติเวชเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ทางด้านนางสนุนอายุ 75 ปีแม่นายอดุลเล่าให้ฟังว่านายอดุลทะเลาะกับเมียทุกวันเรื่องหึงหวงส่วนวันเกิดเหตุนั้นตนเองไม่ได้อยู่ที่บ้าน แต่ไปนอนที่บ้านอีกหลังที่อยุธยาตอนเช้านายอดุลได้เข้าไปหา และบอกว่าทำร้ายเมียตายขอให้พาเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ด้านนายสมพอพฤทธิเอนกกำนันตำบลตลาดกรวดเล่าให้ฟังว่านายอดุลมีพฤติกรรมเสพยาบ้า จนหลอนทำร้ายเมียเป็นประจำ และเคยหาว่ามีคนเข้าไปข่มขืนเมียอีก ซึ่งได้พาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบ เมื่อฟังนายอดุลเล่าให้ฟังคาดว่าน่าจะหลอนยา